ไก่ขอไข่ในเหลาขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนหินพังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีต่อโซลามที่ชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอฐานเข้ามารองเขานางมนโฟหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนไม่มองดอเด็กเป้านิมนต์ต่อเต่าหลังตุ้งทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทองคนนิยม ไปบ่ใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังพอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งปอปันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดแก้วสอเสือดาวคะนองมองหีบใส่ผ้าลอสุลาท่าพยองออ่างเนืองน้อง ฮอนผูกตาตุ้ย